สวัสดีค่ะปันปันเองจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะปันปันจะมาแนะนำศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาหรือเรียกง่ายๆว่าห้องสมุดให้ทุกๆคนได้รู้จักกันค่ะเริ่มกันเลย Let's go <S อาคารศูนย์บรรณสารหรือ AV Building ตั้งอยู่ระหว่างอาคารโรงอาหารทีหนึ่งและอาคารบริการวิชาการ AS มีพื้นที่บริการทั้งพื้นที่นั่งอ่านพื้นที่การเรียนรู้และสันทนาการอย่างครบครันตั้งแต่ชั้น2ถึงชั้น5ห้องสมุดเปิดให้บริการตามเวลาดังนี้ทั้งนี้น้องๆสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงเวลาการให้บริการผ่านทาง Library เว็บไซต์และช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของห้องสมุด นักศึกษาสามารถสมัครสมาชิกห้องสมุดเพื่อใช้บริการต่างๆได้ง่ายๆโดยไปที่หน้าเว็บไซต์จากนั้นเลือกเมนู User Register และสามารถเลือกวิธีสมัครได้2วิธีคือสมัครผ่านลำดวนเมลหรือ i e t Account ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าพื้นที่ห้องสมุดมีอะไรบ้างที่นักศึกษาจะสามารถมาใช้บริการเรามาเริ่มกันที่ชั้น2เราเรียกว่า e m learning space เป็นพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับนักศึกษาและบุคลากรเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการพื้นที่ชั้น3จะเป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมและการเรียนรู้ด้วยตนเองโดยให้บริการดังนี้ พื้นที่ Living and Learning Zone เป็นพื้นที่ด้านหน้าห้องสมุดสำหรับการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และยังมีมุม Happy Corner ให้บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มฟรีในช่วงสอบ Entertainment Zone บริการห้องมันติมีเดียกลุ่มขนาด6-10ที่นั่งจำนวน6ห้องสำหรับรับชมภาพยนตร์ออนไลน์สามารถจองใช้ห้องผ่านทางเว็บไซต์ห้องสมุด เซลล์แอ e s เซ e a r ลอร์นิ่งบริการเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหอประวัติมหาวิทยาลัยเป็นแหล่งรวมคลังจดหมายเหตุของมหาวิทยาลัยและนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในระยะ10ปีแรกเริ่มนำเสนอพัฒนาการด้านต่างๆและรวบรวมภาพถ่ายแห่งความทรงจำ ทั้งนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกียตรติประวัติและสืบสารความภาคภูมิใจให้กับนักศึกษาบุคลากรตลอดจนผู้สนใจทั่วไปส่วนชั้น4จะเป็นพื้นที่นั่งอ่านชั้นแสดงหนังสือทั่วไปและห้องค้นคว้ากลุ่มโดยให้บริการดังนี้หนังสือภาษาไทยหนังสือภาษาอังกฤษ c o u n t เตอ e ์ e r e n c e ห้องคนคว้ากลุ่ม Study Room ห้องที่1ถึงห้องที่5และสุดท้ายคือพื้นที่ชั้น5เป็นพื้นที่นั่งอ่านชั้นแสดงหนังสือเฉพาะด้านและห้องค้นคว้ากลุ่มโดยให้บริการดังนี้หนังสือกฎหมายหนังสือทางการแพทย์หนังสือภาษาจีน Quiet Area ห้องค้นคว้ากลุ่ม Study Room ห้องที่6ถึงห้องที่20 ห้องสมุดมีทรัพยากรให้บริการที่หลากหลายและหากนักศึกษาต้องการสืบค้นข้อมูลทรัพยากรก็สามารถสืบค้นผ่านระบบสืบค้นทั้งการค้นแบบ Single Search, Search in Library หรือค้นจาก Reading Guide นอกจากนี้ยังสามารถติดตามตารางการอบรมและลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรมการสืบค้นผ่านเว็บไซต์ของห้องสมุด นอกจากนี้เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆให้บริการรวมถึงบริการของห้องสมุดที่จะช่วยให้น้องๆได้รับทั้งความรู้และความบันเทิงแล้วเจอกันที่ห้องสมุดนะคะปันปันรออยู่